ผ่อนคันเร่งอารมณ์กันสักนิดหนึ่งไปกันที่ข่าวดีๆสักข่าวประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมด้านพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
สรุปแล้วมันยังไง ค่ะชื่อว่า Gastech 2026 นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 กันยายนนี้นะคะสถานที่จัดงานก็คือไบเทคบางนานั่นเองเขาบอกว่างานนี้เป็นสุดยอดการประชุมและนิทรรศการระดับโลกจะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีทั้งด้านก๊าซธรรมชาติ LNG ไฮโดรเจนไปจนถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรารู้จักกันว่า AI ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานคาดว่าจะมีคนมาร่วมงานนี้ไม่ต่ำกว่า 50,000 คนจากทั่วโลกทีเดียว
ครับงานนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.
ค่ะ
ก็เข้าไปร่วมมีบทบาทเป็นเจ้าภาพกับเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะทางกฟผ.ยืนยันเลยนะคะว่างานนี้ให้ความสำคัญสูงสุดกับความมั่นคงของระบบไฟฟ้าจะสร้างสมดุลระหว่างการผลิตไฟฟ้ากับการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยนะคะหรือเรียกว่า Grid Modernization แล้วก็มองว่างานนี้เป็นเวทีสำคัญในการที่จะยกระดับองค์ความรู้นวัตกรรมเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาดของภูมิภาคนี้ด้วย
ครับ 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 ครับครับ ดร.นรินทร์ เผ่าวณิชรองผู้ว่ารักษาการผู้ว่ากฟผ.ก็ให้มุมมองไม่น่าสนใจนะบอกว่าถ้ามองไปในอนาคตยาวๆไกลๆยืนยันเลยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ หรือ SMR
จะเป็นคำตอบ จะเป็นคำตอบของ
คำตอบตอบโจทย์
โจทย์พลังงาน
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป
อ่ะพักสักครู่
นะคะพักสักครู่เดี๋ยวมาว่ากันต่อค่ะ